สวัสดีครับกิตติครับวันนี้กิตติเมนูแนะนำบายกิตตินะมาอยู่นี่เลยครับ อยู่ที่ บอกตำแหน่งเลยอยู่ตรงนี้อยู่ติดถนน เพชรเกษมขาล่องใต้อยู่ตรงข้ามวัด สำนักบางขันนี่มาเจอนี่เลยครับ ให้ดู ไก่อังกอร์ไก่หมุนสูตรพิเศษกับท่านผู้ชมมีเบอร์บอกด้วยเดี๋ยวสอบถามแม่ค้าดีกว่า คือสะดุดตามาตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่แปดโมงเจ็ดโมงเห็นร้านก็เปิดอยู่แล้วอะ แสดงว่ากำลังหมุนอยู่ท่านผู้ชมหน้าร้านครับนี่ถนนนะดูบรรยากาศบรรยากาศก่อนนี่บรรยากาศถนน ถนนสี่เลนนะสายหลักประเทศไทยเนี่ย นะต้องผ่านเส้นนี้เพื่อลงไปพัทลุงแล้วก็หาดใหญ่ เจอเจ้าของร้านก็บอกว่า ไก่อังกอร์ไก่หมุนสูตรพิเศษน้ำจิ้มรสเด็ดมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยเดี๋ยวเราถามแม่ค้าหน่อยน้องหวัดดีใหม่สวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อปูค่ะ
น้องปูครับน้องปู นี่เราขายไก่หมุนทุกวันเลยเหรอ
ขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์อะค่ะ
จันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์วันอาทิตย์หยุด
ค่ะหนึ่งวัน
โอ้โหนี่ดูแล้วนะอันนี้ก็เรียกอะไร
ไก่
หนึ่งไม้ใช่ไหมแบบนี้
หนึ่งไม้ค่ะหนึ่งไม้มีสี่ตัว
หนึ่งไม้แต่ว่าใช้เหล็กหมุนใช้เหล็ก
ใช่ค่ะ
ใช้ตัวปั่นมอเตอร์ ไม้หนึ่งมีสี่ตัว
ค่ะ
สามไม้มีสิบสองตัว
ค่ะ
อ่านี่กว่างนี้ด้วยกว่างนี้ด้วย น้องปูอ่าอยู่ตรงนั้นแหละทำมันไปเลย
น่าจะสุกแล้ว
เนี่ยอันนี้สี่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 สามสิบสองคูณแล้วยี่สิบสี่
ค่ะ
ไก่หมุนอังกอร์ถามนิดหนึ่งเป็นแฟรนไชส์หรือว่าไง
ทำเองค่ะสูตรของเอง
สูตรเรา
ค่ะ
แล้วอังกอร์ตั้งชื่อเหรอ
ตั้งชื่อตามหนังอะค่ะหนังเรื่องอังกอร์
อ๋อเหรอโอ้โหแล้วรสชาติเป็นไงรสชาติน้ำจิ้มเราทำเองไหม
ทำเองหมดเลยอะค่ะคิดเองหมดเลย
อ๋อแล้วเราขายแฟรนไชส์ไหมเนี่ยถามจริง
มีโครงการจะขายอะค่ะเร็วๆของเรา
อันนี้คือของเราเลย อังกอร์เนี่ยเราตั้งชื่อเลย โอเคครับได้ทราบข่าวว่าถามนิดหนึ่งวันหนึ่งขายได้กี่ตัว
ประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณเจ็ดสิบแปดสิบตัวค่ะ
อ๋อวันละเจ็ดถึง
แปดสิบ
แปดสิบตัวโอ้โหนี่โควิดระบาดนะเนี่ย ถ้าไม่มีโควิดอ่ะ
ถ้าไม่มีโควิดน่าจะเยอะกว่านี้อะค่ะ
โอ้เหรอ
ค่ะช่วงเทศกาลอะไรแบบนี้จะขาย
โอ้โหนี่เป็นอาชีพทางเลือกเลยครับท่านผู้ชมน้องปูคนข้างในใครอ่ะ
น้องชายค่ะ
น้องชายเหรอเข้าใจผิดนึกว่าแฟน <laughs> โอเคครับทราบข่าวว่าน้องปูนี่ขายออนไลน์ด้วยเหรอ
ขาย
ขายในเพจ
เออ จะโพสต์ในเฟซอะค่ะในเพจ
โพสในเฟซหน้าเฟซเหรอ
ค่ะ
ไม่มีเพจ
หน้าเฟซแล้วก็เพจเพจไก่อังโกค่ะ
เพจเพจชื่ออะไรฝากเลย
ไก่อังโกค่ะฝากเพจไก่อังโกค่ะค่ะโทรจองได้นะคะศูนย์แปดสองห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดสามแปด
ไก่อังกอร์แค่นี้ อ้าวอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ศูนย์แปดสองห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดสามแปดหิวไก่อังกอร์อย่าลืมโทรมานะคะ
อ่าแล้วเกิดว่าลูกค้ามาต่างจังหวัดไกลๆอ่ะ
โทรโทรจองก่อนล่วงหน้าค่ะเผื่อเผื่อไก่ยังไม่สุกอะค่ะพี่ เผื่อสุกไม่ทัน
คือคือ แล้วมันอยู่ได้นานไหมเราส่งไปอยู่ได้กี่วัน
ต้องเออแนะนำให้ทานเลยดีกว่าค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราส่งวันนี้ไปไปจังหวัดอ่าตรังได้ไหม
ได้ค่ะ
ใช้เวลากี่วันถึง
วันเดียวค่ะฝาก
วันเดียวเหรอ อ๋อ คือได้รับของเลย
ได้รับของ
แล้วถ้า ถ้าเกิดอยู่สองวันในไก่ รสชาติไก่เปลี่ยนไหม
น่ามันมันไม่อร่อยอะค่ะ มันไม่ร้อนไม่ฉ่ำ
ต้องต้องถึงภายในหนึ่งวันต้องถึงได้กินเลย
ใช่ค่ะ ค่ะทานเลยดีกว่า
อ๋อแล้วลูกค้าเราที่สั่งมาทางเพจน่ะส่วนมากจะ
จะอยู่บริเวณใกล้เคียงอะค่ะแล้วก็
อ๋อเพื่อนเพื่อนจะรู้กันใช่ไหมครับนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับนี่คือร้านของน้อง
แล้วก็ตอนตอนเย็นหนูจะส่งในเมืองอะค่ะ
อ๋อจะได้เสียงมันดังนะโอเคครับนี่คือร้านของน้อง
ค่ะ น้องปูค่ะ
ปูครับถ้าเพื่อนๆอยู่ละแวกแถวพัทลุงตรังนครก็ add ไลน์ อีกทีหนึ่ง
ค่ะ add ไลน์ T O O P O Y O U
อันนี้คือใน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 ไลน์เนาะ
O ทู U ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าเฟซอ่าแฟนเพจ
แฟนเพจไก่อังกอร์ค่ะ
อ๋อโอเคครับนี่คือได้ข้อมูลแล้วครับนี่คือ
ค่ะ
ไก่อังกอร์ของน้องปูนะครับเป็นสูตรนะครับ จะขายแฟรนไชส์ไหมถ้าเกิดว่าคนดูคลิปนี้อยู่
ขายค่ะค่ะ
ขายแฟรนไชส์ด้วย
ขายค่ะ
โอ้นะฮะอ่ะเอา เอาโปรโมทเลย นะน้องปูก็บอกว่าถ้าใครอยากได้สูตรของน้องปูไก่อังกอร์ได้ดูร้านนะครับท่านผู้ชมนะ นะไก่อังกอร์ไก่หมุนสูตรพิเศษน้ำจิ้มสูตรมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้วยนะเนี่ยป้ายนะฮะบอกเลย ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด สาม แปดนะครับชื่อน้องปูนะครับคนนี้เลยนะเสียดายเนาะโควิดมันระบาดเนาะ
ค่ะ
เลยไม่ได้เห็นหน้าน้องปู ลูกค้าเลยบอกว่าปิดหน้าแล้วจำน้องปูไม่ได้ โอเคครับเมนูแนะนำบายกิติครับวันนี้โอกาสคือมาช้ามามาเช้าอ่ะมาแต่เช้าแล้วก็ ร้านน้องปูคือไก่มันยังไม่สุกนะก็จะชิมแต่ดูแล้วโอ้โหรสชาตินะ ผมว่าน่าจะผ่านเลยเพราะว่าเขาขายวันนึงเกือบร้อยตัวแล้วลูกค้าประจำด้วยใช่ไหมน้องปู
ค่ะ
เออนี่ฮะออกเพื่อนๆนะฮะอยู่ในจังหวัดสามจังหวัดตรงเนี้ยพัทลุงนครตรังใกล้ๆสามารถส่งวันต่อวันถึงเลย แต่ถ้า ไกลๆหลายจังหวัดเนี่ย อันนี้ไม่มั่นใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผมโอเคนะฮะเอาสามจังหวัดพอ add ไลน์มาตามที่น้องปูบอกแล้วก็ เข้าไปดูในเพจนะฮะอังกอร์
ค่ะ
ไก่อังกอร์ของน้องปูอยู่ตรงนี้เลยครับน้องปูอีกดังๆเลย
อยู่
ถ้าลูกค้าต้องการแบบดูคลิปอยู่อยากมาผ่านนะตรงนี้ปักพิกัดมา
ค่ะอยู่อำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชหน้าวัดสำนักขันค่ะ
เอาง่ายๆเลย
ร้านไก่อังกอร์ค่ะ
อ่าอ่าเพื่อน
ร้านไก่อังกอร์มีร้านเดียวค่ะ
โอเคครับนี่คือร้านน้องปูนะครับอย่าลืมนะอยู่หน้าวัดสำนักบางขันอันนี้ย้ำเลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่อยู่หน้าวัดเนี่ยบนเจ้าอื่นนะ
ค่ะ
อ่าเคยไปตั้งชื่อเหมือนน้อง <laughs> น้องร้านน้องปูนะโอเคครับอย่าลืมดูคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องปูสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันหนึ่งแปดสิบตัวเลยเนาะ ขายดีมานานเลยเหรอ ขายมานานแล้วมั้ง ฮะ นานแล้ว
เติมห้าเดือน
ห้าเดือนขายได้กินโต๊ะเลย เดี๋ยวจะมีคนเรียนแบบ ใช่ไหมมีคนเรียนแบบใช่ไหม อ๋อเห็นมาตั้งแต่เรามีบนเวลาก็ใกล้ไหม ใกล้ ใกล้ปลายางไหมยางเต็มเต็มตลอดเต็มต้นเลย ใกล้ใกล้ปีงใกล้ปีง เดี๋ยวแต่นี้ก็จะมีใบยางอังกอร์เต็ม <laughs> เก็บใกล้เป็นใจอ่ะ เดี๋ยวจะลงให้เดี๋ยว โอเค
Da da da.